มั่นคงปลอดภัย @โพลี88 โตมากับนักเตะตอนที่ 7 หลังจากที่เราได้พาทุกท่านย้อนรำลึกถึงเทพเจ้าแห่งโลกฟุตบอลตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และช่วงต้นศตวรรษที่ 20 กันมาแล้ว ใน EP นี้เราจะกล่าวถึงตำนานของมนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นตำนานมนุษย์คนสุดท้ายที่ครองความเป็นใหญ่ในวงการฟุตบอลก่อนสงครามช่วงชิงความเป็นใหญ่ในวงการฟุตบอลของยุคปัจจุบันในตลอด 10 ปีให้หลังของคริสเตียโน โรนัลโดและลีโอเนล เมสซี่ชายคนนั้นคือตำนานหมายเลข 22 ในเสื้อสีแดงดำของ AC มิลานชื่อของเขาคือ Ricardo Kaká เขาคนนี้คือนักเตะแซมบ้าผู้ถือกำเนิดในครอบครัวที่ค่อนข้างจะเป็นครอบครัวปัญญาชนเขาเกิดที่กรุงบราซิเลียประเทศบราซิลกาก้านั้นเป็นนักเตะบราซิลที่มีภาพลักษณ์ที่แตกต่างจากนักเตะร่วมชาติคนอื่นๆรวมถึงตำนานนักเตะบราซิลคนอื่นๆตรงที่เขากำเนิดในครอบครัวที่ค่อนข้างมีความรู้และฐานะมั่นคงไม่ได้เป็นนักเตะที่มาจากชนชั้นแรงงานหาเช้ากินค่ำที่ต้องพึ่งพาอาศัยวิชาชีพลูกหนังในการดิ้นรนปากกัดตีนถีบเหมือนคนอื่นแต่เขาเองกลับมี passion ทางฟุตบอลไม่ได้ด้อยไปกว่านักเตะคนอื่นๆบนโลกเขาเองก็เป็นนักเตะที่ใช้ความพยายามและการทุ่มเทเพื่อแลกมาด้วยความสำเร็จในทางของฟุตบอลเช่นกันและจุดเริ่มในอาชีพของหนุ่มหน้ามนคนหน้าใสผู้นี้ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เขาอายุ 18 ปีเขาได้ลงสนามกับต้นสังกัดแรกในทีมยอดนิยมอันดับหนึ่งของบราซิลนั่นก็คือซาวเปาโล โดยก่อนที่จะลงสนามนัดแจ้งเกิดตัวเขาเองได้ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงในสระน้ำจนเกือบจะเป็นอัมพาตเนื่องจากการร้าวของกระดูกสันหลัง แต่อย่างไรก็ตามด้วยกำลังใจล้นฤทธิ์ฟิตเต็มถังอย่างกับคนเหล็กตัวเขาก็สามารถกลับมาลงสนามได้ในปีต่อมาในเกมนัดชิงชนะเลิศเทเนโรลีโอคัพซึ่งเป็นเกมระดับทีมเยาวชนและกาก้าที่เกือบเป็นอัมพาตได้รับโอกาสจากโค้ชให้ลงสนามเมื่อเหลือเวลาเพียง 14 นาทีสุดท้ายแต่แค่ 2 นาทีที่ได้สัมผัสเกมกาก้าก็ทำ2ประตูได้ทันทีและนำพาชัยชนะให้กับทีมหลังจากชัยชนะครั้งนี้กาก้าได้อุทิศชัยชนะให้กับพระเจ้าและอุทิศตัวให้กับศาสนาคริสต์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและกลายเป็นนักฟุตบอลตัวอย่างที่เคร่งครัดในศาสนาเนื่องจากเชื่อว่าพระเจ้าได้ประทานชีวิตใหม่ให้ต่อมาซาเปาโลได้ตัดสินใจขายกาก้าให้กับทีมกาเซียนแทปสปอร์สโมสรในดิวิชั่น 1 ตุรกีแต่สุดท้ายการเจรจาก็ล่มไปเพราะว่าทีมกาเซียนแทปสปอร์ไม่อยากจ่ายเงินในจำนวน 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐซื้อนักเตะที่มีอายุแค่ 17 ปีเท่านั้นและยังไม่เคยลงเล่นในทีมชุดใหญ่เลยซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของทีมจากลีกเติร์กเพราะหลังจากนั้นกากาก็แจ้งเกิดได้เต็มตัวใน 2 ฤดูกาลต่อมากับซาเปาโลต้นสังกัดของเขาอย่างสวยสดงดงามและไอหนุ่มหน้ามนคนหน้าใสวัยละอ่อนคนนี้กันถูกเลื่อนติดทีมชาติบราซิลครั้งแรกในปี 2001 ในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีและด้วยผลงานโดดเด่นหลุยส์ฟิลิเป้สโคลารีกุนซือของทีมชาติบราซิลจึงมอบตั๋วลัดฟ้าข้ามแดนมาที่อุทัยรับใช้ทัพเซเลเซาในฟุตบอลโลกปี 2002 ที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นแม่งาน โดยในครั้งนี้เขาได้ลงสนามเพียงครั้งเดียว ส่วนใหญ่จะอยู่ในม้านั่งสำรองได้แต่นั่งมองรุ่นพี่ 3R ตาปิบๆที่รวมตัวกันคมกริบลิฟแชมป์โลกสมัยที่ 5 มาไว้ครอบครอง นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ากับเจ้าตัวอย่างมาก จนในปี 2003 ฤดูกาลต่อมาทีมที่พาเจ้าตัวลัดฟ้าข้ามน้ำข้ามทะเลมาโลดแล่นบนแผ่นดินยุโรปก็คือปีศาจแดงดำแห่งเซเรียอาเอซีมิลานนั่นเอง ด้วยบุคลิกและหน้าตาอันหล่อเหลาเอาใจแม่ยกเขาเป็นนักเตะที่มีภาพลักษณ์ขัดกับนักเตะทีมร่วมชาติคนอื่นๆมากทั้งหน้าตาที่หล่อขั้นเทพทรงผมอันเรียบร้อยใส่แว่นอีกต่างหากภาพเหล่านี้สร้างความขัดหูขัดตาให้กับคาร์โล อาเชลอตติกุนซือเอซีมิลานในขณะนั้นเป็นอย่างมาก จนออกปากขู่และสบประมาทนักเตะหนุ่มรายนี้จนกระทั่งถึงคิวการลงซ้อมเท่านั้นแหละที่เจ้าหนุ่มหน้าตาดูไม่มีอันตรายก็ได้สำแดงพิษสงที่ไหลลงเท้าเอาชนะใจเขาและนักเตะในทีมจนได้รับการยอมรับในที่สุดคาร์โล อาเชลอตติออกมายอมรับในภายหลังว่าใกล้เคียงกับซีดานและยกให้เป็นนักเตะที่ดีที่สุดเป็นอันดับ 2 ตั้งแต่เขาคุมทีมมาเลยอีกทั้งยังสลาดเป็นกฎให้ตายเธอไม่จะโว้ย อีกทั้งสไตล์การเล่นของเขายังมีความเป็นเอกลักษณ์สูง เขาได้รับหน้าที่ในตำแหน่งหน้าต่ำที่ทำได้ทั้งเลี้ยงทั้งจ่าย การออกตัววิ่งและสปีดการพาบอลไปที่เร็วเป็นจรวดการยิงที่คมดุจใบมีดโกนการเล่นได้ทั้งสองเท้า killer pass ก็สุดสะเดาเร้าใจจะหาที่ไหนเหมือนเขา keep ลุกในสนามไว้ได้หมดทุกมิติมันหมดจนเนียนตาซะเหลือเกินในตลอดระยะเวลาที่อยู่กับเอซีมิลาน Ricardo Kaká ก็ได้สร้างผลงานไว้มากมายหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสกูเดโตยูฟ่าซูเปอร์คัพและการพลาดถ้วยหูใหญ่ในปี 2004-2005 ต่อ liverpool ไปอย่างน่าเจ็บใจดับไฟดับทีวีคนทั้งโลกในครั้งนั้นก็ขับเคลื่อนให้เขาระเบิดฟอร์มอีกครั้งในปี 2006-2007 และฟอร์มมันร้อนแรงแยงสายตาก็พาเอซีมิลานล้างแค้น liverpool ในรอบชิงปีนั้นได้สำเร็จด้วยอานิสงส์ของฤดูกาลนี้การโหวตรางวัลลูกโลกทองคำในเวลาต่อมาก็ไม่พลิกโผบัตรเขย่งเด้งให้ตัวเขาได้รับรางวัลส่วนตัวอันทรงคุณค่าที่สุดในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพไปครอง แต่หลังจากนั้นในปี 2009 ความท้าทายใหม่ในอาชีพนักฟุตบอลของเขานั้นก็คือซานติอาโกเบอร์นาบิวรังสุดอลังการของราชันชุดขาวด้วยราคาค่าตัวสถิติโลกที่มีเวลาสั้นสุดๆ 67 ล้านยูโรโดยต่อมาสถิติก็ถูกทำลายด้วยการมาถึงของ CR7 ด้วยค่าตัวสูงถึง 94 ล้านยูโรกันเลยทีเดียวเชียว ซึ่งหลังจากนั้นผลงานของเขาก็เข้าสู่จุดดำดิ่งชนิดที่ว่าไม่สามารถกลับสู่จุดสูงสุดแบบที่เคยทำไว้ที่ซานซิโร่ได้อีกเลยแล้วจากการที่มีการบาดเจ็บรบกวนเรื้อรังและลุ่งลิ่งจนฟอร์มดิ่งลงเหวลึกบางคนก็นึกว่าเหวตื้นที่พี่แกถลายลงไปไกลหาจุดปีนป่ายกลับมาไม่ได้จนสุดท้ายต้องย้ายกลับไปมิลานในปี 2013-2014 แต่ก็เพียงเวลาอันสั้นก่อนที่เขาจะระเห็จระเหินต่อไปยังลีกแดนมะกันกัดฟันสู้ให้กับออร์แลนโดซิตี้ FC จนถึงปี 2017 และนี่คือความสำเร็จของเทพบุตรลูกหนังชาวแซมบ้าผู้ยิ่งใหญ่แม้จะเป็นช่วงเวลาอันสั้นแต่ใครที่ทันดูฟุตบอลในช่วงปีนั้นช่วงที่ฟอร์มเขาเข้าฝักเวลานั้นการได้ดูแมตช์ของเขามันได้สร้างแรงบันดาลใจความสุขสนุกตื่นเต้นได้แทบทุกนัดนี่คือต้นแบบของนักฟุตบอลที่ทุ่มเทและการใช้ชีวิตทั้งในและนอกสนามความสง่างามในโลกของฟุตบอลสิ่งเหล่านี้มาจากชายที่ชื่อ Ricardo Kaká ครับจบแล้วครับสำหรับวันนี้พวกเราบอลบอย Channel ก็ขอขอบคุณ มีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรา ballboy Channel ด้วย และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ
มั่นคงปลอดภัย @โพลี88